สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่สิบห้าเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ผักกาดหอมวันนี้หยิบยกเอาเรื่องของพฤติกรรมสส ที่สังกัดพรรคการเมืองขนาดเล็กในสภาผู้แทนราษฎรบางส่วน เอามาแชร์ให้ฟังเอามาจับไตให้ฟังเอามาจับทริคให้ฟังว่า พฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างเนี่ยกำลังจะบ่งชี้อะไร เรียกว่ามันมาตามฤดูกาลของการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนั่นแหละครับ วันนี้ให้หัวข้ออย่างนี้ครับบอกว่าการเมืองตามฤดูฤดูก็คือฤดูกาลเนี่ยนะครับ ย้ำว่าการเมืองนะครับอย่าไปหมายถึงอย่างอื่นอย่าไปคิดถึงอย่างอื่นเด็ดขาดการเมืองตามฤดูกาลเท่านั้น เริ่มต้นอย่างนี้ครับ แล้วก็มาตามฤดูกาล รอบวงชีวิตของนักการเมืองเนี่ยมันก็เหมือนกับฝนตกฟ้าร้องพายุพัดนั่นแหละครับเหมือนกัน ยิ่งเข้าใกล้ฤดูกาลซักฟอกรัฐบาลเท่าไหร่เนี่ยการเมืองที่เป็นการเมืองแบบกระเร็วกระรากมันก็จะโผล่มาให้เห็นเป็นระยะระยะไม่ต่างไปจากแร้งวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์ไม่ต่างกันหรอกครับ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะครั้งนี้นะครับแทบทุกครั้งแหละครับที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันก็มักจะเกิดปรากฏการณ์ที่มีการยื่นเงื่อนไขต่อรองกันโดยเฉพาะช่วงที่ทำท่าว่ารัฐบาลจะไปไม่รอดเพราะว่าเสียงสนับสนุนเนี่ยกำลังมีปัญหาเกิดขึ้นประจำ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แค่ไปสร้างปัญหาเพิ่มให้กับเสถียรภาพของรัฐบาลให้มันสั่นคลอนลงไปอีกเท่านั้นเองรอไม่ช้าไม่นานหรอกครับเดี๋ยวก็มีคนมาขอคุยด้วยแค่นั้นเอง ถ้าคุยกันรู้เรื่องก็จบ แต่ถ้าเกิดคุยกันแล้วไม่จบมันก็จะเป็นปัญหาถ้าเป็นเล่นไปนะครับรัฐบาลนี่พังเอาได้เหมือนกันนะครับ แต่อย่างที่บอกนั่นแหละครับ การเมืองมันไม่มีมิตรแท้แล้วการเมืองมันก็ไม่มีศัตรูถาวรด้วยสิ่งที่จะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายเนี่ยในวงการการเมืองคือผลประโยชน์ร่วมกันก็คุยกันได้ครับไม่มีปัญหาอะไรหากวันใดที่ไร้ประโยชน์มิตรก็จะกลายเป็นศัตรูในพริบตาไปนะครับ วันก่อนเห็นท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติในสภาผู้แทนราษฎรท่านหนึ่ง ชื่อว่าสุทินคลังแสง สุทินบอกว่าอย่างนี้ บอกว่าปรากฏการณ์พรรคเศรษฐกิจไทยที่ถอนตัวเช่นนี้เนี่ยหลายพรรคคงจะพิจารณาแล้วว่าจะเดินตามแนวทางนี้ด้วยหรือไม่ ในปัจจัยสองปัจจัยด้วยกันคือทุกคนเนี่ยรู้ถึงผลการเลือกตั้งหลายครั้งที่ผ่านมาถึงการปฏิเสธรัฐบาลมีมากขึ้นเรื่อยๆใครที่ยังอยู่ต่อก็จะโดนร้องยี้ตามไปด้วยตามสำนวนไทยที่บอกว่าทองคำถ้าอยู่ใกล้ตะกั่วก็จะมองไป นี่เป็นคำพูดของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ ที่ชื่อว่าสุทินคลังแสงนะครับแม่ช่างเปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนจริงๆ ชัด ในสันดานนะครับ ย้อนกลับไปการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับฝ่ายค้านซึ่งนำโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยโฟกัสไปที่ธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นพิเศษ ก็แน่นอนแล้วครับ ไม่ใช่การอภิปรายเพราะว่าการทำหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บกพร่องนะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ใช่ แต่เป็นกรณีที่เคยต้องคำพิพากษาศาลประเทศออสเตรเลียให้จำคุกในคดียาเสพติด ถ้าจำกันได้นะครับวันนั้นเนี่ยธรรมนัสได้รับคะแนนไว้วางใจน้อยที่สุดในบรรดารัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายพอจะ จำกันได้ใช่ไหมครับ ซึ่งเราจะพบเห็นได้ไม่บ่อยสักเท่าไหร่ นะครับที่รัฐมนตรีในครั้งนั้นก็คือธรรมนัสพรหมเผ่านี่แหละ จะโหวตไว้วางใจให้กับตัวเองไม่เคยเห็นเลยแต่ก็มีมาแล้วนะครับแต่เอาละครับมาวันนี้เนี่ยธรรมนัส พ้นจากคุกออสเตรเลียกลายเป็นทองคำซะแล้ว จริงครับธรรมนัสมีมูลค่ามหาศาลสำหรับพรรคเพื่อไทยนะครับเป็นยิ่งกว่าทองคำซะอีกถ้าหากว่าสามารถล้มรัฐบาลได้ สถานการณ์ทางการเมืองในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับสิบแปดเสียงของพรรคเศรษฐกิจไทย จะเป็นดุจเพชรเม็ดงามที่พรรคฝ่ายค้านเนี่ยอยากจะได้ไปเชยชมซะเหลือเกิน ทั้งที่พรรคฝ่ายค้านเองก็เป็นพรรคเดียวกันนี่แหละครับที่เคยโจมตีธรรมนัสเรื่องยาเสพติดเรื่องคุกที่ประเทศออสเตรเลียแต่กำลังจะยืมจมูกของธรรมนัสเนี่ยมาหายใจเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ นี่คือหน้าฉากที่แท้จริงของการเมืองไทย การซักฟอกรัฐบาลบางครั้งบางคราวเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ลิเกการเมืองตบตาประชาชนเท่านั้นแหละครับ ฝ่ายค้านเองเขาก็ไม่ได้มีจุดประสงค์ในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างจริงจังอะไรสักเท่าไหร่หรอกครับแต่ใช้เป็นเครื่องมือในการไต่ไปสู่การชิงอำนาจทางการเมืองเท่านั้นเอง เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย เราจึงมักจะมองไม่เห็น อุดมการณ์ทางการเมือง สักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาประชาชนคืออะไรครับคือผลประโยชน์เสียมากกว่าหรือไม่ก็ไม่มีอุดมการณ์ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ทีนี้มาในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยถึงคิวของพรรคการเมืองขนาดเล็กขนาดน้อยนะครับที่เป็นสสปัดเศษบ้างอะไรบ้างเขาจะได้เวลาในการออกมาแสดงอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชกันแล้วนะครับเห็นข่าวร่ำร่ำบอกว่าจะถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลตามพรรคของธรรมนัสเหมือนกันนะครับ จริงหรือหลอกหยอกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ แต่อย่างว่าแหละครับพรรคการเมืองขนาดเล็กมันก็หลากหลายดีนะครับอย่างเช่น พีรวิทย์เรื่องลือดลภาคคนคนนี้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติในสภาผู้แทนราษฎรในระบบบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยรักธรรม พีรวิทย์บอกว่าอย่างนี้ บอกว่าวันที่ สิบแปด กรกฎาคมเนี่ยธรรมนัสพรหมเผ่านัดหารือกับกลุ่ม สิบหก เรื่องหลักๆที่จะคุยกันก็คือแนวทางในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้า แล้วก็อาจจะมีการพูดถึงแนวทางในการทำงานของพรรคการเมืองขนาดเล็กว่าจะถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลหรือไม่แต่ขณะนี้เนี่ย ยังไม่ได้สรุปว่าพรรคขนาดเล็กจะถอนตัวหรือไม่แต่แนวโน้มคงไม่ถอนตัวเพราะว่าการถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลมันต้องมีเหตุผลนะครับไม่ใช่ว่าจู่ๆก็ถอนตัวออกมากลุ่ม สิบหก เนี่ยคงต้องหารือกันอย่างรอบคอบในเรื่องนี้ก่อน การโหวตซักฟอกในครั้งนี้เนี่ยมันมีบริบทที่แตกต่างไปจากการอภิปรายทุกรอบที่ผ่านมา แต่ดูแล้วพลเอกประยุทธ์ไม่น่าจะมีปัญหาหรอกครับคงจะมีเสียงอภิปรายไว้วางใจครบนะครับแต่รัฐมนตรีคนอื่นๆเนี่ย อันนี้พีรวิทย์บอกว่าไม่รับประกัน อ้าว แล้วจะพูดทำไมล่ะครับ เหมือนจะถอนแต่ไม่ถอนเอายังไงเอาให้แน่ครับ คือในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยรู้ความเคลื่อนไหวของรัฐบาลกันดีอยู่แล้วนะครับว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร แต่การที่มาแสดงท่าทีแบบก้ำกึ่งเนี่ยมันหนีไม่พ้น เรื่องการสร้างเงื่อนไขต่อรองอะไรบางอย่างหรือเปล่า อีกพรรคการเมืองหนึ่งดูเหมือนว่าจะหนักกว่าด้วยซ้ำไปคือพรรคเพื่อชาติไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติในสภาผู้แทนราษฎรและเป็นบัญชีรายชื่อของ พรรคเพื่อชาติไทยเป็นหัวหน้าพรรคด้วยนะครับดีกรีเป็นเลขานุการสสกลุ่มสิบหกชื่อว่าคทาเทพ เตชะเดชเรืองกุลบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าจากการลงพื้นที่พบปะกับพี่น้องประชาชนของพรรคเนี่ยนะครับพบว่าประชาชนเนี่ยประสบกับปัญหาทางเศรษฐกิจเรื่องปากท้องเรื่องค่าใช้จ่ายสูงกว่ารายได้ ต่างก็เดือดร้อนกันทั่วหน้าซึ่งพลเอกประยุทธ์เนี่ยแก้ปัญหาไม่ผ่านสสกลุ่มสิบหกได้มีการติดตามการทำงานอย่างใกล้ชิดแล้วก็มีการปรึกษาหารือกันในระดับแกนนำจึงมีมติว่านายกแก้ปัญหาไม่ผ่าน ซึ่งจะส่งผลไปถึงการอภิปรายของฝ่ายค้านสสกลุ่มสิบหกจะโหวตคว่ำนายกรัฐมนตรีเพราะว่าทุกคนประชาชนเลือกเข้ามากับมือเพื่อเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชน ในเมื่อประชาชนเดือดร้อนเรื่องปัญหาปากท้องจึงต้องทำตามเสียงของประชาชนคือการโหวตคว่ำนายกรัฐมนตรี พีรวิทย์บอกว่าอย่างนี้นะครับก็สงสัยครับผักกาดหอมบอกว่าสงสัย ว่าพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคเนี่ย ไม่ใช่ระดับแกนนำสสกลุ่มสิบหกหรือเปล่าครับถึงไม่รู้เลยนะครับ ว่าพรรคพวกเนี่ยเขามีมติคว่ำนายกไปแล้วนะครับ นี่แหละครับ นี่คือการเมืองที่ไร้การพัฒนาอย่างสิ้นเชิงนะครับมีการตั้งแก๊งรวมก๊วนขึ้นมาเพื่อให้มีอำนาจต่อรองทางการเมืองและสุดท้ายเนี่ยยังจะไปคนละทิศคนละทางกันอยู่ดีเนี่ยแหละครับ อ่านคำให้สัมภาษณ์ของคทาเทพเตชะเดชเรืองกุลต่อก็ยิ่งงงหนักเข้าไปอีกครับตกลงยังไงกันแน่ตกลงมีความรู้เรื่องกระบวนการทางการเมืองแค่ไหนกันแน่ครับ คทาเทพบอกว่าอย่างนี้ บอกว่าการโหวตคว่ำนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเนี่ย ฟังจะชัดนะครับคทาเทพบอกว่าการโหวตคว่ำนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี ไม่ได้หมายความว่าจะลาออกจากการร่วมรัฐบาล ไม่ได้หมายความว่าจะลาออกจากการร่วมรัฐบาลนะครับ แต่ยังคงทำงานร่วมกับรัฐบาลเหมือนเดิมนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าโหวตคว่ำนายกเพราะแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ตามที่ประชาชนเดือดร้อน หากว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเสียงสนับสนุนนายกแพ้ฝ่ายค้านนายกต้องหลุดจากตำแหน่งซึ่งก็จะเป็นหน้าที่ของสภาต้องสรรหานายกรัฐมนตรีรักษาการขีดเส้นใต้นะครับซึ่งจะเป็นหน้าที่ของสภาต้องสรรหานายกรัฐมนตรีรักษาการแทนจนกว่าจะมีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนการยกมือสวนมติรัฐมนตรีเพราะตอบคำถามฝ่ายค้านไม่ผ่านซึ่งสสกลุ่ม สิบหก ยึดผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นหลัก กินยาผิดหรือเปล่าครับ กินยาผิดหรือเปล่าครับคฑาเทพครับ โหวตคว่ำนายก รัฐบาลก็จบนะครับจะไปทำงานร่วมกับรัฐบาลเหมือนเดิมได้ยังไงล่ะครับต้องรอรัฐบาลถัดไปสิครับมันถึงจะถูก นายกแพ้โหวตเขาก็ต้องหานายกใหม่ทันทีนะครับต้องตั้งรัฐบาลกันใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ใช่ว่านายกรักษาการไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันไม่ใช่ก็ให้ชัดเจนไปเลยครับเป็นสสเนี่ยพูดกันแล้วอย่าไปกลืนน้ำลายตัวเองนะครับ ตอนนี้สสพรรคร่วมรัฐบาลมีอยู่สองร้อยหกสิบเก้าคน ฝ่ายค้านมีอยู่สองร้อยแปดคนถ้าหากว่าสิบแปดเสียงของพรรคเศรษฐกิจไทยกับสิบหกเสียงของกลุ่มสิบหกเกิดย้ายขั้วขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลก็จะเหลือสองร้อยสามสิบห้าเสียงฝ่ายค้านจะเพิ่มขึ้นมาเป็นสองร้อยสี่สิบสองเสียง ล้มนายกและรัฐมนตรีอีกสิบคนสบายๆครับ อันนี้เป็นหลักการตามระบบรัฐสภาเลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยถ้าล้มนายกได้ล้มรัฐมนตรีได้ก็ไปเลือกนายกกันใหม่แคนดิเดตนายกเหลือใครไปดูกันบ้าง เพื่อไทยเหลืออยู่คนเดียวครับคือชัยเกษมนิติสิริคนเดียวเท่านั้นคว่ำเลยครับ ถ้ารีบๆหน่อยนะครับเดือนสิงหาน่าจะได้รัฐบาลใหม่แล้วพรรคการเมืองพรรคเล็กพรรคน้อยย้ายข้างไปให้หมดนะครับแต่ต้องให้แน่ใจนะครับว่าผ่านด่านสองร้อยสวไปได้ อืมตื่นเต้นดีครับ ถ้ารัฐบาลชัยเกษมมีเสียงมากกว่าฝ่ายค้านแค่เจ็ดเสียงกว่าที่สภาจะหมดวาระเดือนมีนาคมปีหน้าเนี่ยคงได้ลุ้นกันหลายรอบแล้วครับหรือถ้าเกิดว่ากลุ่มสิบหกเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรจะทำเนี่ย ผมว่าอยู่เฉยๆดีกว่า ให้การเมืองมันเดินไปตามวาระของมันนะครับอย่าเที่ยวไปทิ้งเปลือกกล้วยเอาไว้กลางทางเดี๋ยวมันจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้นะครับเจี๊ยบป่าบ่อเสือ